ที่บอกว่างาน editor มันต้องมีความรับผิดชอบอย่างสูง เพราะว่ามันทุกอย่างมันจะมีคำว่า deadline ของมัน บางครั้งเราอาจจะต้องใช้เวลานอนแค่แบบเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงในการพักผ่อนพักสายตา แล้วก็ต้องเริ่มงานใหม่ ไอ้ความที่ว่ารายได้ที่มันโอเคเนี่ยมันต้องแลกอะไรด้วยบางอย่าง อาการพีคคือผมไม่สามารถที่จะยืนตรงได้ แวบแรกเลยคือ ถึงตากูแล้ว ครับ ชื่อวอครับ วรพัฒน์จุนปิยะครับ ปัจจุบันทำอาชีพเป็นพนักงานตัดต่อครับ แรกเริ่มเดิมทีเราทำงานในสาย production รวมๆแล้วประมาณ ยี่สิบ ปีครับ ก็คือในการผลิตสื่อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการโทรทัศน์หรือว่ามิวสิกวิดีโอหรือโฆษณา process ในการทำงานจะมีมีทั้งหมด สาม ขั้นตอน ก็คือในเรื่องของ pre-production ในเรื่องของ production แล้วก็ post production post production จะเป็นหน้าที่หลักๆที่ผมทำอยู่ครับ ก็คือในเรื่องของการตัดต่อเอ่ยหรือทำให้ชิ้นงานนั้นออกมาสำเร็จแล้วก็ perfect มากที่สุดครับ หลักๆแล้วงานในด้านนี้จะใช้ในเรื่องของงานครีเอทีฟเพราะส่วนใหญ่ มันคือการเล่าเรื่องให้คนที่ได้ดูงานเนี่ยเข้าใจงานของเรามากที่สุด เราจะเป็นหน้าที่คือหน้าที่ของเราคือเราเป็นด่านสุดท้ายในการตรวจเช็คความถูกต้องความถูกผิดเรียบร้อยก่อนที่จะออกสู่สายตาของคนดูทั่วไปครับ ถามว่าสบายไหมในเรื่องของความสบายนั้นคงไม่ รายได้ก็คือณปัจจุบันก็ก็โอเคอยู่ครับ แต่ว่าไอ้ความที่ว่ารายได้ที่มันโอเคเนี่ยมันมาพร้อมกับความที่ว่าเราต้องต้องแลกอะไรด้วยบางอย่าง เช่นการที่เราจะต้องใช้สายตามากเกินไป หรือว่าการพักผ่อนที่มันน้อยลงในการผลิตงานชิ้นหนึ่งหนึ่งเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่างานของเราเนี่ยเป็นงานด่านสุดท้ายจริงๆ มันไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขได้ มันทำให้เราต้องมีความละเอียดสูง โดยการที่เราต้องรับบรีฟจากผู้กำกับเอยหรือว่าทางด้านของลูกค้าเอยเราจะเป็นด่านสุดท้ายเสมอ เพราะฉะนั้น ความความละเอียดสูงเอยมันทำให้เราเนี่ยมีความเครียด ในการทำงาน เราต้องชัดเจนเราต้องคอยสังเกตทุกอย่างเพื่อให้งานออกมาสมบูรณ์มากที่สุด นั่นทำให้งานสายนี้ค่อนข้างที่จะหนักครับ
อาชีพของ production หรือว่าสายการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นงานเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังนะคะ อาชีพนี้เป็นงานที่บูมมากเลยในช่วงที่ผ่านมานะคะเรามีน้องๆที่กำลังสนใจในสาขาวิชาชีพนี้จำนวนมากนะคะไม่ว่าจะเป็นการเอามาใช้ในสายอาชีพหลักหรือการเป็นเขาเรียกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งทำของตัวเองแล้วก็มีส่วนในการตัดต่องานก็จะเห็นได้ว่าเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปอ่ะคนที่ทำในอาชีพนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ทีนี้พอพอเข้ามาในสายอาชีพปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการทำงานของวิชาชีพนี้เนี่ยอาชีพนี้เนี่ยนะคะมีทั้งเรื่องของการใช้ศาสตร์หลายศาสตร์มากทั้งศิลปะศาสตร์ที่มันจะต้องแบบดูเรื่องงานศิลป์งานอาร์ตแสงสีอะไรต่างๆรวมไปถึงเรื่องของการทำคอนเทนต์ให้น่าสนใจซึ่งตลาดของการแข่งขันนะสูง ความการแข่งขันที่มันสูงมากเนี่ยมันก็เลยทำให้คนทำงานเนี่ยต้องถีบตัวหรือว่าการแข่งขันนอกจากแข่งขันทางการตลาดแล้วเนี่ยก็ยังต้องแข่งขันกับตัวเองด้วยอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนที่ทำงานเนี่ยพออยู่ในสายวิชาชีพนี้ปุ๊บอาจจะด้วยเงินดีอาจจะมีเป้าหมายในการทำงานเพื่อก่อร่างสร้างตัวด้วยแล้วก็มันเป็นงานที่แบบใช้ศิลปะใช้ความคิดของตัวเองสร้างสรรค์ผลงานชิ้นใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยมันเป็นความท้าทายที่ทำให้ อ่ามันก็มีอิทธิพลแล้วก็มีผลกับการใช้ชีวิต ในด้านของเรียกความสมดุลของชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Circadian Rhythm หรือที่เรียกว่านาฬิกาชีวิตนะคะการเวลากินเวลานอนเวลาพักผ่อนเนี่ยไม่สมดุลละซึ่งการอดนอนในหนึ่งคืนไม่ได้หมายความว่าจะกลับไปนอนชดเชยได้อันนี้มันไม่สามารถชดเชยได้นะคะ
บางครั้งเรารับงานตัด มากกว่าหนึ่งงาน ทำให้ว่าไทม์ไลน์ของมันค่อนข้างที่จะบีบบังคับ บางครั้งเราอาจจะต้องใช้เวลานอนแค่แบบเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงในการพักผ่อนพักสายตา แล้วก็ต้องเริ่มงานใหม่ หรือหนักสุดก็อาจจะไม่ได้พักเลยบางวันก็มีครับ ตอนที่เรารับงานผมว่าหลายๆคนเวลารับงานเราไม่ได้นึกถึงหรอกว่า ร่างกายเราจะเหนื่อยหรือรับไม่ไหว บางครั้งเวลาเราเรากำลังสนุกกับการทำงานอย่างเงี้ยเราเรียกร่างกายเรารับงานมากเนี่ย เราถ้าตอนที่ระหว่างที่เราทำเนี่ยเราอาจจะยังไม่รู้ตัวเลยซ้ำว่าร่างกายเรากำลังเรียกร้องหรืออะไรบางอย่างอยู่ สิ่งที่ผมเจอตอนที่ช่วงที่เรากำลังรับงานหนักๆแล้วเราเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองคือ ร่างกายมันเริ่มฟ้องอะไรบางอย่างเช่น การกิน หรือว่าแม้กระทั่งการพักผ่อนที่รู้สึกว่าร่างกายพักผ่อนเท่าไหร่มันก็ไม่เพียงพอ เรารู้สึกเหนื่อยตลอดเวลารู้สึก ง่วง แต่พอได้นอนจริงแล้วปั๊บเหมือนกับว่าร่างกายมันก็ มันก็ไม่ได้สามารถจะ refresh ตัวเองให้แบบว่า เหมือนหลับแล้วก็ตื่นมาเช้าวันใหม่ทำงานต่อได้ ครับเพราะร่างกายเราใช้งานหนักมากเกินไป
รวมไปถึงการทำงานที่อยู่กับความเครียดตลอดเวลา โดยที่เป็นความเครียดที่เขาอาจจะมีความสุขอะ แต่มันเป็นการซ้ำซ้ำซ้ำความเครียดเหล่านั้น โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัว การจัดการโดยทั่วไปก็คืออาจจะใช้วิธีการกิน หรือการอยู่กับตัวเอง หรือการไปทุ่มเทกับงานเพื่อทำให้งานสำเร็จ โยงไปจนถึงเรื่องของการใช้สารกระตุ้นเมื่อเวลาที่ร่างกายอ่อนแอหรือว่าอ่อนเพลีย อาจจะเป็นเรื่อง อ่า เครื่องดื่มชูกำลัง หรือรวมไปถึงภาวะเครียดปุ๊บก็อาจจะใช้เรื่องของการ อ่า ดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาหรือสูบบุหรี่นะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็นำไปสู่เรื่องของปัจจัย ปัจจัยที่คุกคามต่อสุขภาพ โดยเฉพาะการทำร้าย ทำ ทำให้เกิดความเสียหายในระดับเซลล์ แล้วก็สะสมสะสมมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
คุณวอนะคะ
ครับ
วรพัฒน์เนาะ เป็นไงบ้าง
ก็
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
เหมือนจะดีครับ
เหมือนจะดี
ครับ
<laughs> เหมือนจะดีก็แสดงว่ายังไม่ดี
ยังไม่ดีครับ
<laughs> ยังไม่ดีนะคะ งานเยอะไหมคะที่ผ่านมา
ค่อนข้างที่จะเยอะครับ
ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ
ครับ
เออ ทราบว่าก่อนหน้านี้เคยไม่สบาย แล้วก็เข้าโรงพยาบาล
ใช่ครับ ครับ
นะคะ เกิดอะไรขึ้นคะช่วงนั้น
ช่วงนั้นด้วยความที่ว่ามันเป็นช่วงที่เรา เรากำลังสนุกกับการทำงาน
อืม
ทำให้บางทีว่าเราไม่รู้ limit ว่าการรับงานของเราเนี่ยมันมากหรือน้อยแค่ไหน
อืม อืม
พอมันเยอะเกินไปปั๊บเรามันก็มาในเรื่องของการดูแลตัวเอง มันทำให้เราดูแลตัวเองน้อยลง
อืม
แล้วก็เกิดอาการน็อกเข้าโรงพยาบาล
อืม ทำงานอาชีพนี้มากี่ปีแล้วคะ
ทำมา ยี่สิบ ปีครับ
ยี่สิบ ปี อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า วงจรชีวิตของคนในอาชีพสาย production
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อออกถ่ายงานเองไหมคะ
ด้วยครับด้วย
อ่าต้องตัดต่อถ่ายงานเอง เขียนสคริปต์ เขียนบท
ใช่
ใช่ไหมคะ ทุกอย่างก็คือเส้น
ใช่ครับ
เส้น production สายการผลิตสื่อเนี่ยค่ะ ใน อยากให้เล่าว่าตลอด ยี่สิบ ปีเนาะของการทำงานมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ ผมว่าอันนี้เริ่มต้นเลยผมว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะ น่าจะพอเคยได้ยินว่างานคนกองถ่ายแล้วกัน ผมใช้คำว่าคนกองถ่ายแล้วกัน
ค่ะอา
มันจะมีเวลาในการทำงานไม่เหมือนชาวบ้านเขา
อืม
ในเรื่องของการพักผ่อนเลย หรือบางครั้งการถ่ายเกินเวลา การเลิกดึก เลิก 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 เลิกเช้าบ้างก็มี
อื
แล้วก็การพักผ่อนก็สำคัญครับ มันก็ทำให้การพักผ่อนมันน้อยลงตาม
ต้องไปเตรียมก่อน
ใช่ครับ
คือ คือจะมีกองถ่ายเนี่ย ทีม production เนี่ย
ใช่ครับ
ต้องไปทำงานก่อน
ใช่ครับ
ต้องไปดู location ก่อนเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่าง
ต้อง เตรียมการ ใช่ครับ
แล้วเลิกทีหลัง
เลิกทีหลังด้วย
อืม เลิกทีหลัง
ใช่ แล้วก็ถ้าสมมติอย่างอย่างอย่างตัวผมเองคือ ผมจะทำในหลาย ๆ หน้าที่
ค่ะ
คือด้วยความที่ว่าเราทำทั้งตัดต่อด้วย บางทีเราเป็นช่างภาพด้วย
อืม
เราเป็นผู้กำกับด้วย
ค่ะ ค่ะ
มันทำให้เวลาในการพักผ่อนเนี่ยมันยิ่งน้อยลงใช่ครับ
ยิ่งน้อยลงไป ช่วงแรก ๆ ก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะป่วยนี่เป็นไงคะ?
แรก ๆ เลยมันด้วยความที่ว่าเราเรายังเป็นวัยที่มันยังมีความความสนุกกับการทำงาน
ค่ะ
ผมยังไม่รู้สึกว่าแบบไม่รู้สึกว่าแบบเราเราป่วยหรือเราอะไรเลย
อืม
มันยิ่งแบบว่ายิ่งมีงานเข้ามาแล้วยิ่งแบบว่าเฮ้ยเรายิ่งทำ
อืม
ทำเหมือนกับทำผลงาน
ค่ะ
ยิ่งยิ่งพูฟตัวเองว่าเราสำเร็จนะ ตรงนี้เรามีงานมากขึ้นเราเราเรามีฝีมือที่เก่งขึ้น connection ที่มากขึ้น
อื ม ค่ะ เออ
เราโฟกัสกับตรงนั้นมากกว่า
ค่ะ
จนทำให้เราลืมลืมเรื่องโฟกัสเรื่องของ
อืม
ของเรื่องสุขภาพไป
อืม รายได้ดีไหมคะ?
ค่อนข้างดีครับ
เราจะเห็นได้ว่าวิถีชีวิตของคุณวอเนี่ยก็คือเด็กหนุ่ม ซึ่งเป็นนักกีฬานะคะ เป็นนักกีฬา เป็นนักกีฬาบาสเกตบอลด้วย แต่เนื่องจากอาชีพ ด้วยอาชีพด้วย หรือว่าด้วยนิสัยบุคลิกภาพอะไรเงี้ย การที่แบบมุ่งมั่นตั้งใจ ตั้งใจทำงาน แล้วก็แต่ว่าไม่ได้เป็นเพราะว่าพฤตินิสัยโดย โดยดั้งเดิมของเขาที่ไปเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าในส่วนของการที่ถ้าเขามีข้อมูลนะคะ ทุกคนที่มีข้อมูลเนี่ยสามารถที่จะกลับกลับมามีสุขภาพได้ เพราะว่าในช่วงที่ไม่มีข้อมูลไม่ว่าจะเป็นไม่นอน ทำงานอย่างเดียว ตื่นชีวิตก็คือกลับคาโต๊ะทำงาน หรือมี เอ่อ ความมุ่งมั่นที่ทำงานออกมาให้ดีที่สุด หรืออะไรก็ตามเนี่ย และรวมไปถึงเรื่องการดื่มสุราการสูบบุหรี่นะคะ ไม่ได้ออกกำลังกาย กินอาหารที่ไม่มีคุณภาพ ซื้อกิน กินเร็ว อะไรต่างๆเหล่านี้ ปัจจัยทุกอย่างรวมถึงไม่กินผักด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ส่วนใหญ่ทุกอย่างออกมามันก็เลยนำไปสู่เรื่องของการเจ็บป่วยค่ะ พี่มองว่าถ้าเขารู้แล้วมีความตั้งใจที่จะปรับเปลี่ยนเนี่ย อันนี้คือทุกคนสามารถที่จะเริ่ม เริ่มนับหนึ่งได้ทุกวัน
ณตอนนั้นเราสู้ทุกอย่างเพราะร่างกายเราแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
วันหนึ่งที่ร่างกายเราไม่แข็งแรง
อืม
กลับกลายเป็นว่าเราเหมือนกับเราเราอ่อนแอ
อืม
จากที่ว่าเราเคยมีงานเราเคยไหว เราเริ่มทำงานไม่ไหว
อืม
สุดท้ายเราเราไม่มีอะไรเราเราอยู่กับตัวเราเอง
อืม
กับงานที่น้อยลงร่างกายที่มันรับงานได้ได้น้อยลง
อืม
มันก็เลยโฟกัสกับการการใช้ชีวิตให้มากขึ้นให้
ค่ะ
ดูแลตัวเองมากขึ้นดีกว่า
เครียดไหมช่วงนี้
เครียด
เครียด
เครียดครับ
เครียดเพราะ
ผมเคย <laughs> ผมเคยออกกำลังกายได้ผมเคยวิ่งเล่น
ฮะ
ผมเคยเล่นออกเล่นบาสเกตบอล
ฮะ
ผมเคยออกกองทั้งวันโดยที่ไม่บ่นเหนื่อยสักคำ
ฮะ
ทุกวันนี้ผมแค่เดินไปหน้าหมู่บ้านหน้าปากซอยก็จะไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย
อืมอืม
เราเคยได้ยินแบบว่าเอ้ยคนทำงานหนักแบบแบบทุ่มเทกับงานนู่นนั่นนี่ สุดท้ายมัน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 มาถึงเราแล้วอะ จากจากคนที่เคยแข็งแรง แล้วก็ไม่คิดว่าถึงตากูแล้วที่กูต้องโดนอะไรอย่างเงี้ย มันมันรู้สึกได้อันนี้ผมขอขออนุญาตเล่านิดนึงว่า ผมอยู่เชียงใหม่ครับ แล้วก็เราอยู่ที่นู่นคนเดียว ในวันที่เราเข้าโรงพยาบาลหนัก วันเช้าวันถัดมาพ่อคุณแม่ผมบินจากกรุงเทพไปที่เชียงใหม่ทันที ความรู้สึกผมตอนนั้นคือว่าเราเราสามสิบห้าแล้วนะ เราก็แก่แล้วนะทำไมเราต้องทำตัวให้เขาแบบว่าต้องคอยเป็นห่วงอยู่
ถึงตอนนี้สิ่งที่อยากให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรานี่คืออะไร
สุขภาพ
สุขภาพเป็นอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งครับ
อันดับหนึ่งเลย
ถ้าย้อนเวลาไปได้หรือยังไงก็ได้ ผมว่า ยังไงผมยังขอเลือกสุขภาพก่อน
อืม
เพราะณถึงวันที่มันอาจจะสายเกินไปหรือว่าผมยังโชคดีที่ว่าผมตรวจเจอ
อืม อืม
ผมรู้ทัน
อืม
แต่ถ้ากับคนที่เขาไม่รู้ทันหรือว่าตรวจไม่เจอเลยสุขภาพอันตรายมากครับ
อืม ใช่
เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเอาคืนมาได้
อืมแต่ทีนี้เราเดี๋ยวเรามาทำแบบประเมินกันนิดนึงเนาะว่า
ได้ครับ
ว่าเป็นยังไงบ้างพี่เจี๊ยบจะได้แบบสามารถที่จะให้เห็นปัญหาว่าเออสุขภาพคุณวอเป็นยังไงแล้วก็เราจะวางแผนในการดูแลสุขภาพยังไงบ้างนะคะ
ได้ครับ
ก็ที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ทราบน้ำหนักเนาะ บี เอ็ม ไอ อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดเจ็ดเก้า เนาะ ถือว่าสูงมาก โดยปกติเนี่ยนะคะ อย่างเช่นรอบเอวเนี่ยผู้ชาย ถึงตอนนี้เนาะพี่เจี๊ยบก็ประเมินภาวะสุขภาพละ
ครับ
สิ่งที่ยังเป็นปัญหาก็คืออันที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือเรื่องของ เรื่องของน้ำหนัก การที่เรามีน้ำหนักตัวเยอะเนี่ย มันนำไปสู่เรื่องการอักเสบ การอักเสบที่แบบอักเสบเรื้อรัง หรือที่เรียกว่าเป็นโรคทางหมอเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มอาการ กลุ่มอาการเมตาบอลิกซินโดรม หรือเรียกว่าระบบเผาผลาญ
อือฮึ
ที่มันเสียไป อาจจะนำไปสู่เรื่องของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอีกหลายๆตัว ซึ่งตอนนี้ปรากฏแล้วก็คือเป็นความดันนะคะ อันที่สองคือเรื่องการนอน ซึ่งตอนนี้มีปัญหาต้องปรับไซเคิลการนอนใหม่นะคะ อันที่สามคือเรื่องของการจัดการปัจจัยเสี่ยง เหล้าบุหรี่
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็พวกสารเคมีต่างๆที่เข้ามาสู่ร่างกายเรานะคะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ แล้วบอกว่าไม่ค่อยทานผักด้วยใช่ไหมคะ ทานเนื้อเยอะทานอะไรเยอะเงี้ย
ฮะ
คืออันนี้ก็เป็น เป็นปัญหาที่เรียกว่าเขาเรียก ระบบของ สารอาหารน่ะมันไม่มันไม่สมดุล พอไม่สมดุลปุ๊บร่างกายขาดมันก็จะทำให้เราหิว โดยที่เราไม่รู้ว่าเราหิวอาหารหรือเราหิวเราร่างกายเราขาดสารอาหารกันแน่
ครับ
นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่จะต้องกลับมาวางแผนด้วยกันเนาะ
เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ผมได้จากจากการที่ได้คุยกับคุณพี่เจี๊ยบนะครับ มันเป็นเหมือนการให้ให้กำลังใจ กับวิธีการแก้ไข แล้วก็วิธีการให้เราได้ใช้ชีวิตต่อ หลายสิ่งหลายอย่างที่เราเคยทำผิด เราเคยทำพลาด เราเคยทำให้ร่างกายเรามันแย่ลง
ครับ
ทุกคนเคยทำพลาดหมดครับ เพียงแต่ว่าณต่อจากนี้ไปเราจะทำยังไงให้ร่างกายเรามันดีขึ้น
ครับ
หลังจากที่ได้คุยกับพี่เจี๊ยบแล้วผมรู้สึกว่า พี่เจี๊ยบให้คำแนะนำที่ดี พี่เจี๊ยบพร้อมที่จะพาเราทำสิ่งที่มันดีขึ้น
ครับ
ทำสิ่งที่ให้ร่างกายชีวิตของเรากลับมาดีขึ้นใหม่
ครับ
อะไรที่มันแย่อะไรที่มันพลาดปล่อยมันไป แต่ณวันนี้ อีกสิบปี อีกยี่สิบปี อีกสามสิบปี ผมจะต้องใช้ชีวิตที่ดีขึ้น และมีสุขภาพที่แข็งแรง
ทุกอย่างที่เราคุยกันมานะคะ อยากจะบอกคุณวอว่า สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่วันนี้ วิธีการดูแลสุขภาพที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะมันจะนำไปสู่เรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของความดันโลหิตสูงที่เป็นอยู่ตอนนี้
ครับ
และรวมไปถึงเรื่องของภาวะที่เรียกว่าไขมันในเลือดด้วยนะคะ อันนี้ก็จะทำให้ร่างกายของเรากลับมา ขอให้เชื่ออย่างหนึ่งค่ะว่า ร่างกายเราฉลาด มันฉลาดมากนะ พร้อมจะปรับตัว เพียงแต่ว่าเราซึ่งเป็นดวงใจหัวใจเนี่ยนะคะ เราเคยใช้ร่างกายเนี้ยในการทดสอบความเสี่ยงมาจนเกิดอาการแล้วเนี่ย วันนี้เราก็ต้องใช้หัวใจเรานี่แหละ กลับไปทำให้ร่างกายเราอะกลับมา เพราะว่าทุกวันเรามีเซลล์ใหม่เกิดทุกวัน แต่เซลล์ใหม่ที่เกิดมาเนี่ยเหมือนเรากำลังจะปลูกหน่ออ่อนของเซลล์ที่มันแข็งแรง เรามีเม็ดเลือดใหม่ เม็ดเลือดของเราเกิดอายุสามเดือน แต่ภายใต้สามเดือนนั้นน่ะมันก็มีเม็ดเลือดใหม่เกิดขึ้นทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น ตับที่ถูกตัดไปแล้วก็ยังกลับมามีเซลล์ตับใหม่ได้ เซลล์สมองที่มันถูกตัดไปนะคะเขามันก็ยังเกิดได้เลย เพราะฉะนั้น ขอให้เชื่อให้เชื่อตัวเอง นะคะ ให้เชื่อตัวเองว่าเราทำได้แค่นั้นเอง แล้วก็พยายามจัดปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่มันนำไปสู่เรื่องของการเจ็บป่วย แล้วก็เป้าหมายของเราคือการมีชีวิตยืนยาวและสุขภาพดี วันนี้วันเราวันนี้เราเดินมาที่ บันไดขั้นที่สามสิบเจ็ด
ครับ
นะคะ พี่ก็ยังอยากเห็นคุณวอมีกลับไปมีสุขภาพดี เมื่ออายุ สี่สิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด ไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือมันอยู่ในวิธีการที่เราจะกลับมาดูแลกัน โอเคเนาะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าถามผมตรงๆนั้นนะตอนนี้ผมยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่นะสำหรับตัวผมเองด้วยแล้วก็เพิ่งได้เรียนรู้จากพี่เจี๊ยบด้วยแต่ในเรื่องของข้อมูลที่พี่เจี๊ยบให้มาเนี่ยผมว่าเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่น่าสนใจครับ คนเราถ้าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นนะครับไม่มีอะไรที่มันเป็นสิ่งผิดหรอกครับ ทุกสิ่งล้วนแต่ว่าต้องลองและทดลอง ลองดูเพื่อได้ผลที่ดีตามที่ต้องการหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าถามผมนะตอนนี้ผมสนใจที่จะลองทำดูแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหากับกับสารสารนี้แล้วก็อาจจะเป็นผลดีกับผมในอนาคตครับ
คือการใช้แนวคิดเรื่อง Longevity หรือว่าการมีชีวิตยืนยาวและสุขภาพดีนะคะ มันสามารถทำได้ในทุกช่วงวัย แต่ช่วงวัยที่สำคัญที่สุดก็คือช่วงวัยของวัยทำงานที่เราควรทุกคนควรจะต้องมีวิธีการดูแลสุขภาพที่ดี เพื่อที่จะทำให้เวลาที่เรามีอายุเพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะ การเจ็บป่วยมันอาจจะเกิดขึ้นตามความเสื่อมของของวัยตามวัย แต่มันไม่ควรเสื่อมก่อนวัย และทำให้ชีวิตเราต้องตกอยู่ในภาวะที่เรียกว่าใช้เงินไปเพราะการรักษาความเจ็บป่วยนะคะ แต่ว่าวิธีการที่เราจะต้องให้เขาเนี่ยรู้ถึงผลของสิ่งที่เขากำลังทำต่อสุขภาพ ต่อการเปลี่ยนแปลงสุขภาพ ต่อการเปลี่ยนแปลงในระดับเซลล์ ต่อสิ่งที่เขาสามารถเลือกได้ แล้วก็มีเป้าหมายในการที่เขาจะมีชีวิตที่ยืนยาวและสุขภาพดี อันนี้คือคือหัวใจสำคัญที่จะทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็กลับมาสู่ มาเลือกวิธีการกินใหม่ เลือกวิธีการพักผ่อนดูแลจัดการตัวเอง จัดการปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ทำไปถึงเรื่องของการนอนหลับ ไปถึงการขับถ่าย ไปถึงการรักษาสมดุลของร่างกาย ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นการดูแลแบบองค์รวม มันไม่ได้ดูแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งเท่านั้น และต้องลงมือปฏิบัติจริง